สวัสดีครับ พบกับรายการ Sport Talk The Hero วาไรตี้กีฬาที่มาพร้อมกับความภาคภูมิใจของอดีตนักกีฬาทีมชาติไทย ที่ประสบความสำเร็จ และก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติมากมาย ในการแข่งขันกีฬาระดับชาตินะครับ ซึ่งนักกีฬาเหล่านี้แหละครับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ และเยาวชน ในการที่จะพัฒนาฝีมือขึ้นมา แล้วก็ก้าวเข้าสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติไทย และประสบความสำเร็จเหมือนกับรุ่นพี่ที่สร้างเอาไว้ สัปดาห์นี้เราได้รับเกียรติจากอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทย ที่คว้าเหรียญทองในการแข่งขันซีเกมมาค่อนข้างเยอะทีเดียว และก็แน่นอนที่สุดนะครับในการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 28 ที่ประเทศสิงคโปร์ที่เพิ่งจบลงไป เขาพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองมาได้ บุคคลคนนั้นก็คือโชคทวีพรหมรัตน์เราไปติดตามประวัติและก็เรื่องราวที่น่าสนใจของเขาในช่วง Born to Be ครับ Born to Be สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไข ใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน Trinity Cars ศูนย์บริการรถยนต์ครบวงจร บาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา สวัสดีครับ โชคทวีพรหมรัตน์นะฮะผมต้อง
ครับสวัสดีครับ
เรียกสั้นๆว่าโค้ชโชคนะฮะเพราะว่าตอนนี้ต้องบอกว่าโด่งดังแล้วก็คิวทองมากทางรายการต้องขอขอบคุณนะฮะที่โชคทวีพรหมรัตน์นั้นสละเวลามาพูดคุยเพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆและเยาวชน
ครับ
ย้อนกลับไปตอนสมัยเด็กๆเนี่ยโค้ชโชคนะฮะเป็นคนพังงาโดยกำเนิด
ครับ ครับเป็นคนพังงาโดยกำเนิดครับเป็นคนอำเภอท้ายเหมืองนะครับ
ครับมีพี่น้องกี่คนฮะ
มีพี่น้อง3คนครับ
มีใครเล่นกีฬาบ้าง
เป็นคนสุดท้องมีพี่ชายคนกลางนะฮะแต่ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้ว
ครับ
นะฮะก็เล่นฟุตบอลเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ
คนที่เป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็นไอดอล ของโชคตอนสมัยที่เด็กๆเนี่ยตอนนั้นมีใครเป็นแบบอย่าง
ก็เมื่อก่อนดูทีวีนะฮะก็มี พี่อำนาจ
เฉลิมชวลิต
ใช่ครับครับก็คือ ดูแกแล้วแบบว่ามีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมผู้ชายคนนี้เล่นจริงจังจัง
ครับ
นะฮะหัวแตกแล้วไปพันผ้าแล้วยังลงมาเล่นนะนั้นดูในทีวีนะ
ครับ
แต่ว่าในคิดในใจว่าโอ้ยอยากไปดูที่เมืองหลวงจังเลยอยากเห็นพี่เขาเล่นฟุตบอลทีมชาติอะไรเงี้ยอยากเห็นแค่นั้นเองครับ
ครับครับ ครับ ตอนเด็กๆนี่เห็นบอกว่าเริ่มเล่นจากตำแหน่งปีกก่อน
เล่นปีกขวานะฮะสงสัยตัวผอมมั้งฮะอาจจะวิ่งเร็ว
ฮะ ตัวเล็ก
ตัวเล็ก
เมื่อก่อนตัวเล็กนะฮะเดี๋ยวนี้เริ่มตัวโตแล้วนะครับจากปีกขยับไปเล่นเป็นเซนเตอร์
ครับ <laughs> ครับมา
ครับ
เล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแล้วก็สุดท้ายแล้วเอ๊ะเราก็ต้องเล่นตำแหน่งนี้ดีกว่าถ้าเราไปเล่นศูนย์หน้ามันอาจจะไม่ค่อยดี
ฮะ
basic ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรแต่พอมาเล่นกองหลังเนี่ยความคิดเรามีนะเพราะนั้นอาจจะช่วยทีมได้เยอะมากกว่าครับ
ฮะฮะฮะ ครับ ฮะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดเลยผมจำได้ตอนสมัยที่โชคเป็นนักกีฬาฟุตบอลนะฮะใครก็ตามแต่กองหน้าเนี่ยจะผ่านโชคทวีพรหมรัตน์เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยตรงนั้นเรามี concept เรามีความคิดเรามีวิธีการคิดยังไง
press หรือแย่งบอลได้เนี่ยนะต้องทำอย่างรวดเร็วนะเพราะฉะนั้นต้องคิดเร็วทำเร็ว
อืม ครับ ครับ
นะแต่ถ้าไม่ได้เราก็ delay ไว้ก่อนนะถ้ามาปัจจุบันเนี่ยถ้าเราเป็นโค้ชเนี่ยเราจะดูเด็กใน sense บอลเขามีด้วยหรือเปล่า
อืมอืมอืม
นะนั้นเป็นจุดสำคัญว่าจังหวะไหนที่เราได้เปรียบเราก็สามารถแย่งเล่นบอลได้เลย
ครับ
จังหวะไหนที่เราไม่ได้เปรียบ
ฮะ
เรา delay เพื่อที่ให้เพื่อนมา support ดีกว่า
ครับ ตอนสมัยที่เราเป็นนักเตะติดเยาวชนทีมชาติหรือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนในระดับเยาวชน
ก็ โค้กคัพนะฮะเมื่อก่อนจะมีโค้กคัพ
อ๋อใช่ใช่รายการใหญ่ของเด็กๆเลย
ใช่โค้กคัพแข่ง ของเด็กๆนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
พวกผมต่างจังหวัดเนี่ยมันไม่มีเวทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยโค้กคัพเนี่ยสร้างพวกผมมานะได้แชมป์พังงาได้แชมป์เขต
อืม ครับ
นะฮะเลยขึ้นมาเล่นรอบสุดท้ายที่กรุงเทพ
ฮะ
นะฮะก็เลยมีแมวมองไรมองต่างๆมากมายให้มาเรียนที่กรุงเทพ
ครับ ฮะตอนนั้นเขาดึงเข้ามาเล่นในทีมอะไร
ครับผม ตอนนั้นเป็นเบต้าวอสก่อนพี่สมเกียรติเจทียวันนะฮะตอนนั้นเขาแมวมองลูกหนังขาสั้นเลย
อ๋อครับ ครับ ฮะเข้าสู่การแข่งขันในระดับทัวร์นาเมนต์ที่มีธงชาติติดที่หน้าอกเยาวชนทีมชาติแมตช์แรกเป็นไง
โค้กคัพอาเซียน
ครับ
นะฮะแมตช์นี้เป็นแมตช์สำคัญมากที่ว่าติดธงแต่15 ปี
อืมอืมอืม
นะฮะ 15 ถึง 16 ปีเนี่ย
ครับครับ
นะฮะก็ในนามตัวแทนทีมชาตินะก็รู้สึก ตื้นตันภาคภูมิใจอยู่แล้วนะครับแล้วก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะมันเป็นเอเชียไม่ใช่อาเซียนนะฮะเพราะฉะนั้นเจอทีมยักษ์ใหญ่ของเอเชียอย่างนั้น
ฮะ ครับ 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 ทีนี้ผมสังเกตเหมือนกันนะฮะว่าโชคเองเนี่ยเป็นนักฟุตบอลที่มีวินัยมากเลยอะไรทำให้เด็กที่อายุเพียงแค่ 15-16 ปีถึงได้มีวินัยและก็ความมุ่งมั่นขนาดนั้น
มันเหมือนเราเป็นเด็กต่างจังหวัดนะฮะที่เข้ามา
อืม
กรุงเทพถ้าเราไม่มีระเบียบวินัยหรือไม่มีอะไร บีบตัวเองไว้เนี่ย
ครับ
ก็ไปเหมือนกัน
ครับ
ก็ถือว่าหลุดนอกกรอบเพราะนั้น เราสามาตั้งไกลแล้วนะมาถึงจุดนี้ได้แล้วเนี่ยโอกาสมันมีมาไม่ได้เยอะ
ฮะ ครับ
นะครับเพราะนั้นถ้าโอกาสมาเนี่ยเราต้องเก็บเอาไว้
ครับ
ให้ได้นานที่สุด
ฮะพอจะบอกได้ไหมครับว่าเด็กๆและเยาวชนถ้าสมมติว่าคุณอายุประมาณ 15-16 ปีการที่จะเล่นฟุตบอลได้ดีจะต้องมีวินัยมีการฝึกซ้อมยังไงบ้าง
ตอนนี้ผมว่าโอกาสของเด็กๆมีสูงกว่าเมื่อก่อนนะฮะว่าอย่างนี้มี
ครับ ครับ
academy อะไรต่างๆนะแต่ อย่าลืมนะฮะว่าเราอย่าคาดหวังว่าเราต้องเหมือนคนนี้คนนั้นโรนัลโดอะไรนะฮะอย่าไปถึงขนาดนั้น
ครับ
เราทำตัวเองให้มันดีนะฮะเล่นฟุตบอลให้เก่งพัฒนาทุกวันทุกวันนะฮะไอ้เรื่อง
ฮะ
basic ต่างๆเนี่ยต้องทำทุกวัน
ครับ
ไอ้พวกนี้ดูน่าเบื่อมากนะฮะแต่จริงๆแล้วพวกนี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ครับครับ
ในอาชีพฟุตบอลเลยเพราะคุณลงไปในสนามคุณจะใช้พวกนี้มากมาย
จำเป็นไหมครับว่านักฟุตบอลที่ดีจะต้องมีผู้ฝึกสอนที่มีความสามารถด้วย
อันนั้นก็มีส่วนนะฮะถ้าเราเป็นเยาวชนเนี่ยมันจะถูกปลูกฝังมานะฮะ13
ครับ
14 15เนี่ย
ครับ
นะในการเรียน license เนี่ยเขาจะบอกเลยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นโค้ชที่ มีดีนะฮะเด็กก็จะได้ประโยชน์ตรงจุดนั้นเลย
ครับ ฮะโอ้โหกำลังคุยกันสนุกเลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะต้องขอพักสักครู่ก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับในช่วง Hall of Fame เราจะมาดูนะครับว่าเกียรติประวัติของนักฟุตบอลฝีเท้าที่ชื่อว่าโชคทวีพรหมรัตน์ไม่ธรรมดานะครับคว้าแชมป์ซีเกมมาหลายสมัยรวมทั้งการค้าแข้งในต่างประเทศด้วยสักครู่กลับมาในช่วง Hall of Fame ครับ
ฟุตบอลมันเป็นทีมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า7วัน14วันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะไปได้ดีโดยที่เอานักบอลที่เก่งๆมาไม่ใช่ทุกเหรียญที่ได้มานั้นคือสิ่งที่ภาคภูมิใจว่า
ฮะ ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
เราสามารถทำมาได้
Hall of Fame สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไข ใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน Chateau de Art Spirit of Art การกีฬาแห่งประเทศไทย กลับมาติดตาม Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ Hall of Fame เมื่อสักครู่นี้คุยกับโชคทวีพรหมรัตน์นะครับยังค้างเอาไว้ถึงเรื่องของเกียรติประวัติของการเป็นนักฟุตบอลโดยเฉพาะอย่างยิ่งเข้าสู่การเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติชุดใหญ่จริงๆตอนนั้นเริ่มที่แมตช์ไหนครับ
ครับ 19 ปีนะฮะตอนนั้น
ฮะ
ไปติดชุดเอเชียนเกมที่ฮิโรชิมา
ครับ
นะฮะของตอนนั้น dream team เขากำลังขึ้นมานะแต่จริงๆแล้วชุดนั้นไม่ประสบความสำเร็จนะเพราะว่าทุกชาติในเอเชียช่วงนั้นเป็นชุดใหญ่หมดเลย
ครับ ใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนเกาหลี
นะฮะเราใช้ชุด ญี่ปุ่น นะฮะซาอุดีอะไรเงี้ยเขาครับเพราะนั้นก็เป็นครั้งแรกนะที่ติดทีมชาติชุดใหญ่ขึ้นมา
ครับ ครับ ฮะ ชุดนั้นนี่เริ่มได้เจอกับซิโก้ละ
ฮะตอนนั้นเริ่มอยู่ใน dream team แล้วครับครับผม
อ่าฮะ ครับแล้วเริ่มที่จะประสบความสำเร็จในการแข่งขันระดับซีเกมละจำได้ไหมครับว่าครั้งไหน
ครั้งที่ อินโดนีเซีย
ฮะ
นะตอนนั้นก็ เก็บตัวอยู่ด้วยกันแล้วนะเริ่มมีความเข้าใจเกมด้วยกันก็ได้แชมป์ที่อินโด
ครับ ฮะ
นะฮะอันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เสนายันนะฮะที่เขาเผาสนามนั่นแหละฮะยิง
ครับ ครับ ได้ข่าวว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่บรรยากาศมาคุมากเลยแล้ว
มาคุมากนะฮะ
ก็สิ่งหนึ่งที่ทีมชาติไทยทำได้ก็คือไปคว้าแชมป์ชนะเจ้าภาพในสนามของเขารู้สึกอย่างไรบ้างวันนั้น
ใช่ฮะ รู้สึก ตกใจก่อน นะฮะเพราะว่าแฟนบอลเขาไม่อยู่จริงๆนะฮะแต่สุดท้ายแล้วก็อยู่ในชั้นใต้ถุนนะฮะได้แชมป์แล้วก็ต้องอยู่อีกประมาณ2ชั่วโมง
ครับ โอ้โหกว่าจะออกจากสนามได้
นะฮะ กว่าจะออกจากสนามได้เพราะว่าเขาต้องเคลียร์ให้เรียบร้อยนะฮะแต่ว่า
ครับ ฮะ
ก็ดีใจนะฮะที่สุดอะนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะฮะที่ได้แชมป์ซีเกมเพราะว่ามันยิ่งใหญ่ในอาเซียนอยู่แล้วนะครับ
ครับ ฮะ หลังจากนั้นก็ยังมีแชมป์ซีเกมตามมาอีกนะครับที่บรูไน
อ่ะฮะที่บรูไนนี่ ที่อินโดเนี่ยยังเป็นตัวสำรองอยู่
ครับ
นะแต่ว่าที่พอมาบรูไนเนี่ยลงเป็นตัวจริง
ตอนที่เป็นตัวสำรองนั้นเป็นตัวสำรองของใคร
พี่นาทีทองสุแก้ว
โอ้โหต้องยอมเขาแล้วฮะ
<laughs> ครับ
คนนี้รถถังเหล็กเลยนะฮะนายตำรวจนะฮะตอนปัจจุบันนี้เป็นนายตำรวจนะครับ
<laughs> ครับใช่ ครับเป็นนายตำรวจครับ
ครับ พอมาเป็นตัวจริงแล้วเรามีโอกาสได้โชว์ฝีไม้ลายมือ
อ่ะฮะได้มาโชว์ฝีไม้ลายมือก็มันชุดนั้นมันชุดเต็มด้วยแหละฮะที่บรูไนเพราะว่าเต็มชุดเลยตะวันซิโก้ดูสิทธิ์ธวัชชัยนะไม่ต้องห่วงฮะคนนี่หลับตานึกชื่อได้
ครับ รู้สึกยังไงกับการที่ได้ร่วมทีมกับสุดยอดนักกีฬาที่เอ่ยชื่อมาเกือบทั้งหมดเลย
ก็มันภูมิใจอยู่แล้วนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งฟุตบอลมันเป็นทีมเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า7วัน14วันมาอยู่ด้วยกันแล้วมันจะไปได้ดีโดยที่เอานักบอลที่เก่งๆมาไม่ใช่เพราะฉะนั้นต้องอยู่ด้วยกันมานานมองตารู้ใจการให้บอลหรือการจะเรียกบอลอะไรเงี้ยมันต้องเป็นอย่างนั้นแหละฮะครับผม
ฮะ ฮะ ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ การเล่นฟุตบอลอาชีพเห็นบอกว่าโชคเองนั้นมีโอกาสได้ไปค้าแข้งในต่างแดนโดยเฉพาะเอสลีกที่สิงคโปร์เป็นไงบ้างครับ
ครับ ก็ตอนนั้นก็อยู่กสิกรไทยก่อนนะฮะเล่นกสิกรไทยตั้งแต่เด็กเลยนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วกสิกรไทยเขายุบทีมโดยสาเหตุก็ของผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะ
ครับ ถูกครับ ฮะ
เป็นโอกาสดีของเราไปซะนะฮะที่ว่าทางพี่สุรชัยจตุรภัทรพงศ์
ครับ
นะฮะ ว่าชวนไปเล่นที่สิงคโปร์
ตอนนั้นเขาเล่นอยู่แล้ว
นะฮะเขาเล่นอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ชวนเราไปนะฮะสโมสรแรกเป็นสโมสรกำบากยูไนเต็ดนะฮะเป็นทีมอยู่ระดับล่างๆที่แกอยู่ด้วยนะฮะมาประสบผลสำเร็จมาตอน2ปีสุดท้ายแล้วนะฮะมาอยู่กับโค้ช
ครับครับ ฮะ ครับตอนนั้นเล่นให้กับทีม
เทมเปนิสโรเวอร์
อ๋อครับครับ
กับโค้ชปั้มนะฮะวรวรรณชิตปนิชนะฮะที่เป็นโค้ชได้ทั้งแชมป์เอสลีกและก็
ฮะ ครับ
FA ครับ
ครับ
นั่นถือว่าประสบผลสำเร็จ ในลีกเขา
ในเรื่องค่าตอบแทนเมื่อเปรียบเทียบกับยุคนั้นแล้วเป็นยังไงบ้าง
ยุคนั้นก็ถือว่าเยอะนะฮะสำหรับนักเตะไทยนะผลตอบรับก็ได้ดีนะฮะสิงคโปร์แต่ว่าค่าครองชีพเขาสูง
ฮะ ฮะ ถูกครับ
นะฮะก็มันไม่ได้อะไรมากหรอกฮะแต่ว่าเราไป
ฮะ
ก็ถือว่าซื้อ1ซื้อประสบการณ์2ซื้อในเรื่องภาษา
อ๋อครับ
3มืออาชีพ
ครับ
อันนั้นผมว่ามีประโยชน์มากมายแต่สุดท้ายแล้วนะฮะ มาเลเซีย offer มา
อ๋อ
นะฮะ
ตอนนั้นไปอยู่กับทีม
ยะโฮบารู
อ๋อครับก็ทีมดังเหมือนกัน
นะฮะ ทีมดังนะฮะ
ครับ
ในลีกสูงสุดเขาเหมือนกัน
ครับ
นะฮะ มาได้ที่มาเลนี่แหละเพราะผลตอบแทนเขาสูง
ฮะฮะ ครับโชคทวี พรหมรัตน์คิดว่าคุณได้อะไรจากการเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติไทย
ได้มาเยอะนะฮะทุกสิ่งอย่างนะฮะเพราะว่าผมมาจากฟุตบอล
ครับ
นะฮะหนึ่งการศึกษา
อืม
นะฮะมาจาก บ้านนอกนะฮะใช้ฟุตบอลนำทางมาตลอดนะฮะมาเรียน
ครับ
กรุงเทพคริสเตียนได้นะฮะสอง
ใช่
ไปโครงการช้างเผือก
ครับ
ธรรมศาสตร์ได้3 จบปริญญาตรีนะฮะเข้าทำงานได้
ครับอืม ครับ
ว่าฟุตบอลนำทางหมดเลย
รางวัลที่ภาคภูมิใจที่สุดของโชคทวี พรหมรัตน์ในชีวิตการเป็นนักกีฬาฟุตบอลทีมชาติ
ทุกเหรียญที่ได้มา
อืม
ไม่เฉพาะทีมชาติไม่เฉพาะซีเกมทุกเหรียญที่ได้มานั้นคือสิ่งที่ภาคภูมิใจว่า
ครับ ครับ
เราสามารถทำมาได้
ครับโอ้โหกำลังสนุกเลยนะฮะเดี๋ยวพักอีกสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้านะครับช่วงของ
ครับ
To Beyond ผู้ชายคนนี้ไม่ธรรมดานะครับจากนักฟุตบอลพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนเป็นผู้ฝึกสอนและที่สำคัญที่สุดตอนนี้เป็นผู้ฝึกสอนที่ฮอตและก็ประสบความสำเร็จโดยเฉพาะพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกมครั้งล่าสุดสักครู่กลับมาคุยในช่วงของ To Beyond ครับ
ไม่ฮะ หนักใจที่ว่าตัวผู้เล่นเราดีหมดเลย20 คน
อุ้ย ไม่รู้จะเลือกใคร มีหลายคนมองว่าความสำเร็จของโค้ชโชคเกิดจากการอยู่ใต้ร่มเงาของซิโก้หรือเปล่า
ก็
To Beyond สนับสนุนโดย Isuzu Mu X เอกสิทธิ์แห่งผู้นำ PTT Live Station ความสุขหลากสไตล์ในที่เดียว น้ำมันพืชตราองุ่นไม่เป็นไข ใสสะอาด สบู่สมุนไพรอิงออน สวยจริงอิงออน OAZ Football Academy Back to the Basic Eureka Fly High กลับมาในช่วงสุดท้ายของ Sport Talk The Hero นะครับในช่วงของ To Beyond นะครับเมื่อสักครู่กำลังคุยสนุกมาก ๆ เลยกับโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งชีวิตการเป็นนักฟุตบอลจบลงหลังจากที่เลิกเล่นแล้ว แต่ว่าก็ได้ผันตัวเองเข้ามาสู่การเป็นผู้ฝึกสอน
ครับ
และที่ฮอตฮิตที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องของซีเกมที่เพิ่งจบไปที่สิงคโปร์ครั้งที่ 28 ครั้งนี้แหละ
ครับ
ทีมชาติไทยประสบความสำเร็จภายใต้การนำทีมของโชคทวีพรหมรัตน์อีกครั้งหนึ่งถามนิดนึงก่อนที่จะเข้ามาเป็นผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย เริ่มชีวิตการเป็นผู้ฝึกสอนจากตรงไหน
ก็2 ปีที่แล้วนะฮะที่เนปิดอร์เกมนะฮะในซีเกมพี่โก้ได้รับมอบหมายให้ทำ
ครับ อืม ครับ
นะฮะเพราะว่าฟุตบอลไทยตกต่ำมา
โอ้ เป็น10 ปีอะฮะ
ครับเพราะนั้นผมเป็นคนเดินเข้าไปหาเขาเอง
เดินเข้าไปหาซิโก้
ครับบอกว่าผมก็อยากทำทีมชาติเพราะว่าอยู่กับวงการฟุตบอลมา15
อืม
ปีแล้วที่เป็น
ครับ
นักเตะเพราะนั้นก็อยากมาช่วยทีมชาติ
เดี๋ยวนะ มันเป็นการเดินเข้าไปหาซิโก้แล้วบอกว่าอยากจะทำทีมชาติโดยก่อนหน้านี้คุณมีประสบการณ์หรือเปล่าล่ะ
ก็ผมถือว่าประสบการณ์ ยังไม่มีซีวิเคตแต่ว่า ในตัวเนี่ยน่าจะเยอะแล้วที่จะช่วยทีมชาติ
อืม ครับ ซิโก้ว่าไง
ได้
พูดอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ครับก็บอกตกลงนะครับ
ตกลงรับเป็นสตาฟเลย
รับเป็นสตาฟครับ
พอเริ่มเข้าไปช่วยซิโก้ในบีดอเกมตอนนั้นก็ประสบความสำเร็จแล้ว
ครับครั้งแรก
นะฮะ ตอนนั้นรู้สึกยังไง
นะครั้งนั้นที่เราได้แชมป์เนี่ยเพราะว่าซิโก้และก็ทีมงานวางแผนกัน
ครับ
อย่างเยอะนะว่าเราเมื่อก่อนนี้เราชอบไปลุกเขาตลอดเวลานะในอาเซียนแต่ชุดนี้ไม่
ครับ อืมอืมอืม ครับ
นะฮะรับและโต้กลับจนได้ 1ประตูเห็นฟุตบอลไม่สวยงามแต่เราได้แชมป์กลับมา
ครับ ครับ แต่ที่ภาคภูมิใจมากที่สุดก็คือครั้งล่าสุด ครั้งที่ 28 ที่สิงคโปร์ตอนนี้ โชคทวี พรหมรัตน์เป็นผู้ฝึกสอนใหญ่เต็มตัวจริงๆ
ครับ
แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะการคว้าแชมป์โดยที่เราชนะเมียนมาแมตช์ชิงชนะเลิศอยากให้เล่าบรรยากาศวันนั้น
ก็ ก่อนหน้านั้นเลยนะฮะตั้งแต่รอบแรกเลยมาเราจะมีการวางแผนกันตลอด
ครับ
เราจะดูระบบรวมมากกว่านะฮะไม่ใช่เราจะเล่น11คนแรกตลอดเวลาเราบอกแล้วก่อนไปแล้วว่า20คนที่ไปเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
คือผู้เล่นตัวจริงหมดเลย
ครับ
นะฮะไปหนักใจตอน รอบรองหนักใจเพราะอะไรใช่ไหมฮะเพราะว่า
เจอเวียดนาม
ไม่ฮะ หนักใจที่ว่าตัวผู้เล่นเราดีหมดเลย20 คน
อุ้ย ไม่รู้จะเลือกใคร
<laughs> นี่แหละฮะที่หนักใจอย่างอื่นไม่หนักใจผมโชคดีอย่างหนึ่งจะมีทีมงาน
ครับ ฮะ
นะฮะเยอะนะฮะคนที่ช่วยเหลือผมเยอะ
อืม ครับครับ ครับครับ
นะฮะเดี๋ยวทำการวิเคราะห์เกมมาให้ด้วยนะฮะผมต้องถือว่าทุกคนมีส่วนร่วมนะฮะเพราะนี่ไม่ใช่ฟุตบอล
ครับครับครับ ครับ
ของโชคทวีนี่คือฟุตบอลทีมชาติไทยของคนไทยทั้งประเทศ
อ่าฮะ ครับ
นะก็ถือว่าได้ประโยชน์เยอะแยะมากมายจากคนอยู่เบื้องหลัง
ครับ ครับมีหลายคนมองว่าความสำเร็จของโค้ชโชคเกิดจากการอยู่ใต้ร่มเงาของซิโก้หรือเปล่า
ก็เขาก็ให้โอกาสมาแล้วนะฮะแต่ว่าก็ขอบคุณทุกครั้งนะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็หน้างานนะฮะว่าการตัดสินใจนะก็คุยกัน
อืมอืม ครับ ฮะ ครับ
บางครั้งการจัดตัวถ้าไม่ถูกใจกัน
อืม
มันไม่ใช่ไปแนวทางเดียวกันนะฮะ
ครับครับ
ผมก็ต้องมีค้านมั่ง
ครับ
นะฮะแต่ว่าสุดท้าย3คนหรือตัวเปลี่ยนเนี่ย โชคตัดสินใจเลย
ฮะ
นะฮะผมก็ต้องตัดสินใจเพราะว่า
ครับ
จะรอช้าไม่ได้แล้วในเวลานั้นเพราะฉะนั้นในการ
ฮะ
เปลี่ยนตัวผู้เล่นอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะส่วนมากแล้วก็ต้องเป็นผมที่อยู่หน้างาน
นะฮะ
ในการใต้อยู่ร่มเงามันเป็นพี่เป็นน้องแค่นั้นเอง
ครับ
อันนี้ไม่ใช่ ฟุตบอลทีมของซิโก้ไม่ใช่ฟุตบอลทีมของโชคทวีนะฮะนี่ฟุตบอลทีมของชาติเพราะนั้นจะทำอะไรเนี่ยเราพลาดไม่ได้เลย
ใช่ ใช่ ครับ
นะครับ
หลายคนติดตามข่าวสารและเห็นบอกว่าอัดฉีดสำหรับทีมชาติไทยชุดนี้ที่ประสบความสำเร็จในซีเกมเยอะมากเลย แบ่งกันแล้วได้เหลือคนละประมาณเท่าไหร่บอกได้ป่ะฮะ
<laughs> ก็ครั้งแรกเลยนะฮะที่ทางสมาคมและก็สปอนเซอร์เนี่ยเขาให้มาแค่10ล้านแล้วก็อาชีพอีก12เป็น12ล้านแค่นั้นเอง
ครับ อืมอืม ครับ ครับ
นะฮะแต่ที่เยอะขึ้นมาเพราะอะไร
อืม
เพราะพวกน้องๆทำให้คนไทยมีความสุข
ถูกครับ
นะฮะเหมือนกับ
อืม
รุ่นพี่คนหนึ่งที่ธรรมศาสตร์โทรมาเลยบอกโชคมาเอาตังค์
ฮะ
พวกคุณทำให้คนไทยมีความสุข
ฮะ ให้อีกเท่าไหร่
พี่วัชชัยวิลารักษ์ให้2ล้าน
ว้าวครับเป็นการตอบแทนความเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ความตั้งอกตั้งใจ
นะฮะดูสิครับ ตอบแทน ถูกต้องครับ
เหลือเฉลี่ยเบ็ดเสร็จแล้วคนละ5 ล้านถึงไหม
<laughs> คงไม่ใช่ขนาดนั้นแล้วก็คงประมาณคนละล้านเรื่องประมาณนั้นนะฮะน้องๆครับใช่
นะฮะ ก็ถือว่าเป็นกำลังใจแล้วกันนะครับสุดท้ายโค้ชโชควางแผนเกี่ยวกับชีวิตการเป็นผู้ฝึกสอนในอนาคตเอาไว้มากขนาดไหน
ก็ตอนนี้นะฮะ ของผม step by step
ครับ
นะฮะก็งานก็ยังมีอยู่ที่การไฟฟ้าต้องมีการสอนนะฮะแต่ตอนนี้ได้รับเป้าหมายในเรื่องให้ดูแลปรีโอลิมปิกกับซิโก้นะฮะเพราะฉะนั้นในการคัดตัวผู้เล่นเรามีเวลาแค่6เดือนเองมกราเราต้องไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความคาดหวัง
ครับ ครับ อืม ฮะ ครับ
นะฮะตอนนี้คนไทยเขา
ค่อนข้างสูงทีเดียว
สูงทีเดียว
ครับครับ
นะเพราะฉะนั้นจะดูแลตัวผู้เล่น
ครับ
นะโอลิมปิกเป็นหลักเลย
ครับ
นะแล้วก็จะมีเดือนละครั้งที่จะเอา อุ่นเครื่อง
ครับ
นะฮะเราจะทำอย่างนี้จนถึงก่อนไปกาตาร์เลย
ครับ
นะครับ
ทางรายการก็จะเป็นกำลังใจให้กับโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์นะครับแล้วก็โค้ชซิโก้ในการทำทีมแล้วก็สร้างความสุขให้กับแฟนฟุตบอลชาวไทยตลอดไปเลยนะฮะ
ครับ ขอบคุณครับพี่
วันนี้ทางรายการมี voucher นะครับที่จะมอบให้เป็น voucher ของบาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยากลางนะครับมอบให้โค้ชโชคไปพักผ่อนเวลาที่ไปเที่ยวที่พัทยานะฮะ
ครับขอบคุณครับ
อีกอันนึงนะครับดูแลสุขภาพหน่อยนะครับอยู่กลางแดดมากๆเป็น Aroma Nice นะครับที่สนามไดกอล์ฟออลสตาร์ชั้น 2 อันนี้ไปใช้บริการได้ฟรีเลยนะครับ1 ชั่วโมงครึ่งดูแลสุขภาพและสิ่งที่เราภาคภูมิใจที่สุดเลยนะครับเป็นเสื้อของรายการนะฮะจากยูเรกาเป็นเสื้อที่สกรีน
ได้ครับ ครับ ขอบคุณครับ
Sport Talk The Hero นั่นหมายความว่าโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์เป็นฮีโร่ในดวงใจของแฟนกีฬาชาวไทยตลอดไปนะครับและก็สบู่สมุนไพรอิงออนเป็นสบู่ที่สกัดจากสมุนไพรแท้นะฮะไม่มีสารเคมีด้วยเอาไปดูแลผิวพรรณทั้งครอบครัวเลยนะฮะ
ขอบ ครับ ครับขอบคุณครับ
และผมเชื่อว่ารูปนี้เป็นรูปที่โค้ชโชคน่าจะชอบที่สุดอีกรูปหนึ่งนะฮะจากชาโตเดอะอาร์ตใส่กรอบมาให้สวยงามเลยนะครับเอาไปวางไว้ที่ห้องนั่งเล่นเอาไปติดไว้ที่บ้านนะครับฝากเอาไว้วันนี้ทางรายการขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็จะติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของโค้ชโชคทวีพรหมรัตน์คนเก่งคนนี้ตลอดไปขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอขอบคุณโชคทวีพรหมรัตน์อดีตนักเตะกองหลังทีมชาติไทยและผู้ฝึกสอนฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดแชมป์ซีเกมครั้งล่าสุดที่ประเทศสิงคโปร์ซึ่งได้นำความสุขมาสู่แฟนกีฬาชาวไทยทั้งประเทศ สมควรได้รับการเชิดชูเกียรติประวัติในฐานะฮีโร่นักกีฬาของรายการ Sport Talk The Hero ซึ่งแฟนกีฬาชาวไทยจะเป็นกำลังใจและคอยติดตามผลงานอันยอดเยี่ยมของฮีโร่นักกีฬาผู้นี้ตลอดไป ทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจของโชคทวีพรหมรัตน์นะครับเด็กจากต่างจังหวัดพังงาก้าวขึ้นมาสู่การเป็นโค้ชทีมชาติไทยแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ต้องถือว่าสุดยอดทีเดียวนะครับวันนี้ทางรายการต้องขอขอบคุณ อีซูซุ ปตท. น้ำมันพืชตราองุ่น สบู่สมุนไพรอิงออน ตรีนิธิคาส บาซายาบีชโฮเทลแอนด์รีสอร์ทพัทยา ชาโตเดอะอาร์ต ยูเรกา OSZ Football Academy และสถานที่ถ่ายทำพิพิธภัณฑ์กีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทย สำหรับท่านที่ต้องการที่จะชมย้อนหลังนะครับสามารถติดตามได้ในแฟนเพจที่ปรากฏขึ้นหน้าจอขณะนี้นะครับสัปดาห์หน้าเรายังมีอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยที่สร้างชื่อเสียงและก็ประสบความสำเร็จมาพูดคุยในรายการอีกหลายต่อหลายท่านทีเดียวนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
ผมข้ามจากเยาวชนมาทีมชาติเลย
คือไม่ได้ติดทีมชาติเยาวชนเลย
ไม่ได้ติดเยาวชนเลยกระโดดขึ้นไปเลยครับเขาก็เถียงกันบอกเฮ้ยจะไปจับเวลา
อยู่ๆขึ้นมาก็ติดทีมชาติชุดใหญ่เลย ว้าว ผิดหรือเปล่า
ผิดหรือเปล่า คนจับเวลา
<laughs> ครับ
มึงก็ปล่อยถูกที่เปล่าปล่อยถูกที่เปล่า
คนดูเกเรหมายความว่า
ครับบางที เราเดินนี่เขาหลังก็ติ๊กยิงเรา
อุ้ยมีด้วยเหรอฮะ
<laughs> มีครับบล็อกอันนั้นน่ะนะเป็นบล็อกส่วนตัวซึ่งมันใช้ไม่ได้
ใช่
มันไม่ใช่บล็อกของกลาง
ถูก
อ๋อใช่ไหมใช่โอ้ใช่ผมเลย
เปลี่ยนเลย
โยนออกไปเลยโป้งกระจายเลย
<laughs>